สวัสดีครับ สวัสดีครับ ภาพนี้ก็เราจะมาถึงเรื่องของคำว่าลิ่มเลือด blood clot blood clot blood clot นะ blood clot ก็อันนี้คือเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงนะครับอันนี้คือเส้นท่อ ขยายภาพให้เห็นนะครับเส้นเลือดแดงเส้นเลือดดำนะครับ นี่ลักษณะการเกิดของลิ่มเลือด นะครับ ลิ่มเลือดก็คือก้อน เลือดกึ่งแข็ง ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ ก็ปกติ ก็จะไม่เกิดลิ่มเลือดนะครับ ในเลือดที่อยู่ในเส้น นะครับ มันก็จะกึ่งแข็งคือไม่แข็งนะครับ เป็นธรรมชาติไหลเวียนไปนะครับ ไหลเวียนไป เพื่อ ลิ่มเลือดนี่เพื่อประโยชน์ของมันก็คือเพื่อหยุด การไหลเมื่อเกิดบาดแผล นะครับเมื่อเกิดบาดแผลหรือการอักเสบขึ้นมาเนี่ยนะ แต่พอมันเลือดเนี่ยออกจาก นอกเส้น นอกจากไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดดำหรือเส้นเลือดแดงเนี่ยนะเมื่อมันออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดปฏิกิริยากันนะครับ เมื่อเกิดแล้วเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดอันตรายโดยที่ลิ่มเลือดเนี่ยก็จะอุดตาม เส้นเลือดนะครับ ขวางทางการไหลเวียนของเลือดปกติ ซึ่งจะมีอาการ ปวด บวมแดงหรือร้อน เป็นอาการของ มีลิ่มเลือดเกิดขึ้นมานะครับ ประเภทของลิ่มเลือด ประเภทของลิ่มเลือด มีทั้ง ในสองเส้น ในเส้นเลือดดำ ก็มีนะครับในเส้นเลือดแดงก็มี ถ้าในเส้นเลือดดำเนี่ยมันก็จะมีอาการปวดบวมแดง นะครับ อาจจะเข้าไปถึงปอด ได้นะครับ ถ้าในเส้นเลือดแดง ก็จะเกิดอาการหัวใจวาย เกิดสโตรกเกิดสมองตีบและอัมพาต นะครับนี่คือลักษณะ พยาธิสภาพที่จะเกิดขึ้นจากลิ่มเลือดนะครับ โดยปกติ โลหิตคนหรือเลือดคนเนี่ยก็จะไม่เกิดลิ่มเลือด ครับ การเกิดลิ่มเลือด เมื่อเลือดมันออกนอกเส้น นะครับเมื่อเลือดออกนอกเส้นเนี่ย เลือดก็จะสร้างตะข่ายเป็นร่างคล้ายร่างแหนะครับ ซึ่งสร้างจากโปรตีนนะครับ เมื่อมันกลายเป็นเมื่อปฏิกิริยาจนเป็นเขาเรียกว่ามีชื่อว่าไฟบรินไฟบรินนี่คือเป็นร่างแหนะครับ มันก็จะไป ไฟบรินก็จะดึงเอา เม็ดเลือดต่างๆมารวมกัน ลิ่มเลือดถ้าเกิดแล้วก็จะไปอุดตันตามเส้น ไม่ว่าท่อนี้จะเป็น เส้นเลือดดำ ไฟบริน ก็คือเส้นขาวๆเนี่ยเป็นโปรตีนที่ ปฏิกิริยาที่ได้เป็นมาเป็นร่างแหก็จะรวบรวมเอาดึงเอา เม็ดเลือด มาเกาะกันเป็นก้อนใหญ่ อันนี้เหนียวเป็นตะข่ายเลยครับ ดึงเอามาจนเป็นก้อน จนเกิดการอุดตันเส้นทางของการไหลเวียนของเลือด ถ้าไปอุดตันตรงไหนก็นั้นก็จะเกิดอาการปวดบวมแดงขึ้นมาทันทีนะครับ เลือดเมื่อออกนอกเส้น ก็จะสร้างมีปฏิกิริยาอย่างที่ว่ามานี้นะครับ เพื่อหยุดการไหลเวียนของเลือด คือมันจะห้ามเลือดแหละเป็นระบบห้ามเลือดของร่างกาย โดยธรรมชาตินะครับผม ทีนี้ก็มี พอมันออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับออกจากเส้นเลือดเนี่ย เพื่อหยุดการไหลเวียนของเลือดเพื่อหยุดทำเรียกว่าหยุดการไหลเวียน จะเกิดขึ้น ได้ภายใน 2-8 นาทีด้วยกัน มีเวลาพอสมควรนะครับ แต่ในบางคนเนี่ยอาจจะ ไม่มีอาจจะไม่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในเพศชาย นะครับ อาจจะไม่มี เพราะว่ามีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเฮโมฟิเลีย เพราะว่ามันกลายเป็นเฮโมฟิเลียการเกิดลิ่มเลือดทำนองนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นได้ลิ่มเลือด หรือ thrombosis นะ deep vein thrombosis คืออยู่ในเส้นเลือดดำส่วนลึก เกิด ลิ่มเลือดนะคือก้อนนี้ นะครับในเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะมีวาล์วอยู่ ไหลขึ้นไหลลงแต่นี้มัน ทำรินเนี่ยจะเป็นตะข่าย ที่ดึงรวบรวมออกเป็นจนเป็นก้อนเลือดเลือดไหลเวียนอย่างนี้เป็นเม็ดๆเนี่ยมันก็จะมารวมกันเป็นก้อนอุดตัน ไปอุดตันเกิดขึ้นได้นะครับผมโดยเฉพาะที่ขาพับหรือที่ไหนๆก็เกิดขึ้นได้ นะครับ ซึ่ง ประเภทของลิ่มเลือดเนี่ยมีทั้งอยู่ในเส้นเลือดดำและเส้นเลือดแดง นะครับลักษณะการเกิดคล้ายๆกันคือเมื่อมันตกเลือดขึ้นมานะครับเมื่อมันเลือดออกจากเส้นเนี่ยหรือเกิดบาดแผลนะครับ ก็จะทำให้เกิดอาการ เลือดมาจับกันเป็นก้อนได้นะครับ อันนี้อาการทั่วไป ก็ถ้าเกิดที่แขนก็จะ มีอาการปวดมีบวมแดงหรือกดลงไปก็จะเจ็บรู้สึกเจ็บ ถ้าเกิดที่สมอง ก็จะพูดลำบาก คนไข้พูดลำบาก การมองเห็นภาพก็จะเปลี่ยน ไม่ต่างจากเดิมนะครับ ปวดหัวรุนแรง แล้วก็อ่อนเพลีย อ่อนแรงไม่ใช่อ่อนเพลียอ่อนแรงนะครับผมถ้าเกิดที่หัวใจ ก็จะเกิดอาการเจ็บหน้าอก หายใจลำบาก นะครับเหงื่อออกมากคลื่นไส้และใจสั่น ครับถ้าเกิดที่ปอด อาการก็จะเจ็บหน้าอกเช่นเดียวกันกับหัวใจ แต่มีการหายใจเร็วและไอเป็นเลือดออกมา อันนี้คืออาการทั่วไปที่เกิดขึ้นนะอันนี้สาเหตุนะครับ สาเหตุของการเกิดลิ่มเลือดเนี่ยนะครับหนึ่งบาดเจ็บ ได้รับการบาดเจ็บนะครับหรือ หลังการผ่าตัด หรือมีพิษงูเข้าไป นะครับ รวมทั้งกลุ่มคนที่ ไม่เคลื่อนไหวนานๆนะครับไม่เจ้าเคลื่อนไหว และสุดท้ายคือการที่มี ถูกประคบด้วยความร้อน ประคบด้วยความร้อนก็ถือว่าบาดเจ็บอันนี้เป็นภาพที่ลักษณะดูทั่วไปจากภายนอกนะครับ ภาพแรกเป็นภาพปกตินะครับลำขาปกติ สมมติเรียบนะครับอันที่สองนี่ก็จะเป็น deep vein thrombosis คือ เป็นอยู่ในเส้นเลือดดำ ลึกๆเลยนะครับเป็นเกล็ดเลือดเป็นก้อนเลือด นี่นะ มีลักษณะดูจากภายนอกก็จะประมาณนี้ นะครับ ผิวดำคล้ำเลยแหละนะครับผมมีขาบวมนะครับ ผิวหนังก็จะอุ่นนะ อุ่นนะครับ มี ทั้งบวมทั้งผิวหนังก็จะอยู่ในสภาพที่แดงหรือ มันก็ไปดำอ่ะนะครับอันนี้คือเกล็ดเลือดไม่ใช่ ลิ่มเลือด ที่มีมาก